สวัสดีครับ ผมโน้ตครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในโครงการบ้านเดี่ยวทิพย์ภิรมย์ครับ ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ การเดินทางมาโครงการของเราครับ เพียง สิบ นาทีจากตัวเมืองก็ถึงที่โครงการเราแล้วครับ หรือจะเดินทางจากเซ็นทรัลพิษณุโลก หรือสนามบินพิษณุโลกก็ใช้เวลาเดินทางมาที่โครงการเราเพียง สิบห้า นาทีเพียงเท่านั้นครับ โครงการของเราครับเป็นบ้านเดี่ยวสไตล์แบบโมเดิร์นร่วมสมัยครับ ในแบบบ้านของเราครับก็จะมีแบบตั้งแต่ หนึ่ง ชั้นและ สอง ชั้น ในแบบ หนึ่ง ชั้นก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ มากมายนะครับ ในแบบ หนึ่ง ชั้นจะมีให้เลือกตั้งแต่ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ช่องจอดรถ หรือจะเลือกเป็นแบบ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ช่องจอดรถก็ได้นะครับ หรือจะเลือกเป็นไซส์ใหญ่เลยก็คือบ้าน สอง ชั้น บ้าน สอง ชั้นก็จะมีให้เลือกตั้งแต่ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ช่องจอดรถครับ ในแบบบ้าน สอง ชั้น หรือบ้าน หนึ่ง ชั้นนะครับ ก็จะมีในขนาดตัวบ้านตั้งแต่ สี่สิบ ตารางวา จนถึง เก้าสิบ ตารางวา โครงการของเรานะครับจะคำนึงถึงประโยชน์ใช้สอยและความคุ้มค่าของผู้อยู่อาศัยครับ สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กับการเลือก location หรือเลือกสภาพแวดล้อมนะครับ นั่นก็คือคุณภาพของตัวบ้าน ซึ่งโครงการของเรานะครับให้ความใส่ใจในเรื่องของคุณภาพของวัสดุก่อสร้างในตัวบ้านมาก ตั้งแต่ถมดินนะครับ เทพื้น เทคาน ยันมุงหลังคา บ้านของเรานะครับ เน้นแต่ใช้วัสดุคุณภาพเกรด A เพื่อความคงทนในการอยู่อาศัยครับ ซึ่งทุกคนดูมาถึงตอนนี้แล้วก็คงอยากจะเห็นบ้านตัวจริงกันแล้วใช่ไหมครับ ไปครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านตัวจริงกันครับ ไปครับ มาครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในตัวบ้านแฝดแบบ สอง ชั้นนะครับ แบบ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันด้านในครับว่าพื้นที่ใช้สอยในข้างในบ้านเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ แต่วันนี้ครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้รู้จักนะครับ ก็เป็นวิศวกรที่คอยดูแลเรื่องการสร้างบ้านของเรานะครับ มาเลยครับ นี่คือ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ผมดีมครับ เป็นสถาปนิกประจำโครงการทิพย์ภิรมย์ครับ
อ่า ก็จะเป็นสถาปนิกแล้วก็วิศวกรที่คอยดูแลงานก่อสร้างของบ้านเรานะครับ ไปพาไปดูบ้านข้างในหน่อยว่าในบ้านเนี่ยมีกี่ห้องนอน กี่ห้องน้ำแล้วก็หน้าตาภายในบ้านเป็นยังไง ไปไปดูกันครับไป นี่ก็เป็นส่วนของภายในบ้านใช่ไหมครับตรงนี้จะเป็นห้องน้ำอยู่ด้านนี้
ห้องน้ำอยู่ด้านนี้เพราะว่าจะให้ประโยชน์ใช้สอยกับทางเจ้าของบ้านที่เข้ามาแล้ว
อืม
รีบเข้ามาล้างมือหรือทำความสะอาดตัวก่อนที่จะเข้าไปตัวบ้าน
อ๋อ คือเรา กลับจากทำงานมาถูกต้องไหมเราเข้าบ้านมาปุ๊บก็อยู่ตรงนี้เลยห้องน้ำก็จะล้างตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วใน
ใช่ครับ อยู่ตรงนี้เลยใช่ครับแต่จะไม่มีโซนอาบน้ำครับจะเป็นโซนแค่เป็นบาสอย่างเดียวเป็นคือ
อ๋อ อ่าฮะ
ถ่ายขับถ่ายแล้วก็ล้างมือ
อืมในส่วนของมุมแรกนะครับแล้วมาส่วนโซนด้านสองครับอันนี้จะเป็นในส่วนของห้องรับแขก
ห้องรับแขกครับเป็นห้องรับแขก
ห้องรับแขกใช่ไหมครับในส่วนของชั้นแรกนะฮะก็จะมีส่วนของห้องรับแขกตรงนี้นะฮะแล้วด้านหลังก็จะมีในส่วนของ
พื้นที่ครัวครับ
พื้นที่ครัวอ่ะมาด้านนี้ครับ
รวมซักล้างครับ
อ๋อนี่นะครับทุกคนนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ครัวนะครับ
ครับ พื้นที่ครัวครับ
อ่าแล้วก็โซนซักล้างนะครับที่จะอยู่ด้านนี้ก็คือแยกสัดส่วนอย่างชัดเจนเลยนะ
โซนซักล้าง ชัดเจนครับ
ครัวก็จะขนาด ไม่เล็กไม่ใหญ่นะ
เออ ใช่ครับประมาณ สิบตารางเมตรครับ
สิบตารางเมตรก็ผมว่าก็เพียงพอกับการทำกับข้าวชุดเล็ก
ครับ
เนาะกับการทำกับข้าวชุดเล็กแบบนี้ถือว่าโอเคแล้วก็จะมีที่ซักล้างอยู่ในตัวด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคแยกส่วนชัดเจนนะฮะสำหรับแบบทุกๆคนที่ต้องการอะไรที่มันมี
ครับ
เป็นโซน
เป็นโซนแบ่งโซนที่มันชัดเจนครับใช่
เนาะแบ่งอ่าแบ่งโซนที่มันชัดเจนในส่วนของชั้นชั้นด้านล่างก็จะประมาณนี้ด้านหลังด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของ
ด้านหลัง ตอนนี้ก็จะเป็นส่วนของพื้นที่ นั่งเล่นหรือทำเป็นคาเฟ่เล็กๆครับไว้กินกาแฟบริเวณเปิดไฟลมทิศทางลมเราก็จะ
อ๋อ อืม โอเค
มองถึงการใช้ประโยชน์ของตัวอาคารมากที่สุดครับ
คือสมมุตินะเราเรามีโซนห้องครัวอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นในมุมกินข้าว
ลงกินข้าวเล็กๆได้
อ่าเป็นโต๊ะกินข้าวได้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของโซฟานั่งดูทีวีได้อ๋อก็
โซฟานั่งเล่นถูกต้องครับ ส่วนใหญ่เราจะพยายามบังคับให้เขาจัด วิธีใช้สอยประโยชน์ประมาณนี้ครับ
อืมในส่วนของตัวรอบข้างตัวบ้านเนี่ยก็จะเป็นเดินได้รอบอยู่แล้ว
เดินได้รอบอยู่แล้วครับ
อ๋อ นี่ครับด้านนี้ฮะเห็นไหมฮะทุกคน เห็นไหมครับด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านชานนอกตัวบ้านนะฮะ ตรงนี้ประโยชน์ใช้สอยเราไว้ทำอะไรบ้างดิม
อยากให้ทุกคนนะได้มีพื้นที่โดยรอบบ้านและใช้ประโยชน์ในการทำสวนเล็กๆน้อยๆหรือเป็นพวกปลูก
อืมปลูกต้นไม้ในกระถาง
ใช่ไม้กระถางซะส่วนใหญ่ครับ
อ่าปลูกต้นไม้ในกระถางเรียงอะไรแบบเล็กน้อยแบบสไตล์แบบคนยุคใหม่หน่อยเนาะ
ใช่ ประมาณนี้ครับ
ก็ถือว่าได้โอเคในส่วนของชั้นล่างก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปในส่วนของชั้นสองนะครับว่าข้างบนเราเนี่ยเป็นแบบสามห้องนอน
สามห้องนอนครับ
สามห้องนอนนะครับว่าสามห้องนอนเราจะเป็นไซส์ขนาดไหนเดี๋ยวพาทุกคนขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ กับบ้านแฝด บ้านแฝดสองชั้น
บ้านแฝดสองชั้นครับ
ผนังไม่ติดกันปกติที่เราจะเห็นเนี่ย บ้านแฝดผนังเขาจะต้องติดกันถูกต้องไหมฮะ
ติดกันเหมือนทาวน์โฮมครับ
อ๋อแต่นี่คือผนังเราคือนี่แหละอยากให้เห็นให้ความชัดเจน
ใช่ครับ
ผนังแยกออกออกจากกันจริงๆนะฮะเห็นไหมฮะ มันไม่ใช่แบบยึดติดกันนะก็มีความเป็นส่วนตัวนะ มีความเป็นส่วนตัวเป็นอย่างมาก
ใช่ครับเรื่องของ
อืม
protect เสียงของห้องข้างๆด้วยหลังข้างๆด้วย
อื
เราก็พยายามสกรีนเรื่องของ
ม
เสียงดังของฝั่งข้างๆของเราประมาณนี้ครับ
อันนี้สำคัญ อันนี้สำคัญนะ เพราะว่าการอยู่บ้านแฝดนะครับ
เพื่อ
ผนังมันต้องติดกันฝั่งหนึ่ง ถูกต้องไหมฮะ เรื่องเสียงนะครับ มันก็จะมีเล็ดลอดกันบ้าง เขาเรียกว่ามีความเป็นส่วนตัว
ใช่ครับ
อ่า อันนี้เราต้องการสร้างความเป็นส่วนตัวแก่ผู้อยู่อาศัย
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ยอดเยี่ยมมากๆครับ อ่ะ มาในส่วนของชั้นสอง อันนี้ก็จะเป็น
ส่วน
ห้องนอน
master bedroom ครับ
master ห้องนอนใหญ่
ห้องนอนใหญ่ครับ
อ่ะลองเข้ามาดูห้องนอนใหญ่กันนะครับ โอ้
ก็ จะเริ่มจากด้านด้านซ้าย เราจะให้ความสำคัญกับการทำความสะอาดร่างกายก่อนคือในส่วนของ ขึ้นมาใช้ประโยชน์แล้วก็คืออาจจะต้องมีการเคลียร์ตัวเองก่อนเข้าห้องนอนเพื่อให้เอี่ยมล้างเท้าล้างมือทำความสะอาดร่างกายใช่ครับ
อืม สะอาด เพราะตอนนี้เชื้อโรคระบาดเยอะ
ใช่ครับเราก็เลยมองว่าเป็น
อ่า
New Normal ไป
อืม ตอนนี้ก็จะเป็นเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของต้องเรียกว่าห้องน้ำขนาดใหญ่นะโอ้โห
ครับ ขนาดใหญ่ครับ
ไม่ธรรมดานะ ถือว่าจัดวางโซนได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่แล้วในบ้านของเราเนาะ
ครับ
อ่ะ มาดูส่วนของห้องนอน master นะครับ ขนาดก็ ไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดีนะฮะ
กำลังดีครับวาง
กำลัง
ไซส์ขนาด king size ได้หกฟุตครับ
อือหือ
แล้วก็เราก็จะมีพื้นที่เป็นตู้เสื้อผ้าเล็กๆให้
อ่า มุมนี้ก็จะเป็นแบบสำหรับมุมตู้เสื้อผ้าหน่อยนะครับ มีมุมเป็นตู้เสื้อผ้านะฮะ ก็ถือว่าการจัดวางในบ้านของเราเนี่ยเน้นพื้นที่ประโยชน์ใช้สอยแบบเต็มรูปแบบจริงๆนะครับ
ใช่ครับ
ก็คือทุกตารางเมตร ทุกตารางนิ้วนี่ใช้งานได้จริงนะครับในโครงการบ้านเดี่ยวทิพย์ภิรมย์ของเรา
ใช้งานได้จริงๆครับ
อ่ะ อันนี้นี่คือในส่วนของห้องนอน master คือห้องนอนใหญ่
ห้องนอนใหญ่ครับ
นะครับก็จะมีห้องน้ำในตัว ตอนนี้เมื่อกี้เรานับห้องน้ำได้มีห้องข้างล่างหนึ่งห้อง
หนึ่งห้องแล้วครับ
สองห้องแล้วอ่ะ
สองห้องแล้วครับ
ไปดูห้องที่สองกัน ไป อ่ะ งั้นเอาเราแวะห้องนี้ก่อน
ได้ครับ
อันนี้ก็จะเป็น ในห้องชั้นสองอีกอ่า
ครับ
อีก อีกโซนหนึ่งใช่ไหมฮะ
อีกโซนหนึ่งครับ
อันนี้ทำไมเป็นห้องที่มันเขาเรียกว่าเป็นกระจกบานเลื่อนใส
สำหรับครอบครัวขนาดเล็ก
อืม
เราอาจจะปรับตรงนี้เป็นพื้นที่ Family Area ได้
อ๋อ โอเค
ครับ
ผมขยายความให้ ในส่วนของสามห้องนอนของเราเนี่ย ห้องนี้จริงๆมันเป็นเหมือนเหมือนฟรีสไตล์ นะครับ สามารถจะปรับเปลี่ยนเป็นอาจจะเป็นชุดห้อง home theater ข้างบนนี้ก็ได้นะครับ
ใช่
หรือจะปรับเปลี่ยนให้เป็นห้องนอนก็ได้
ใช่ครับ
โดยเราสามารถสั่งเป็น option เป็นเป็นเขาเรียกมู่ลี่กั้น
ใช่ครับ
อ่า เป็นม่านกั้นก็ได้ หรือจะทำเป็นห้องพักก็ได้
ก็ได้ครับ
อ่า ในส่วนของห้องนี้นะครับ ก็เป็นห้องเขาเรียกว่า หลากหลายรูปแบบ
ถ้าแบบรูปแบบเพราะเขาอยู่ใจกลางบ้านด้วยครับ
นะครับใน เอาอยู่ใจกลางบ้านด้วย ก็คือเป็นห้องแบบ meeting room ก็ได้นะ
ใช่ครับ ใช่
meeting room ก็ได้นะ เพราะว่าบางทีเราอยากจะเปลี่ยนโซน
ครับ
อาจจะไม่ได้อยากนั่งคุยกันข้างล่าง อาจจะอยากเป็นเป็นข้างบนอย่างนี้ก็ได้
ครับประมาณนั้น อาจจะแบ่งสัดส่วนระหว่างเจ้าของบ้านกับเด็กๆก็ได้ครับ
อ๋อเผื่อมี baby
เจ้าของบ้านคุยงานข้างล่างใช่ครับข้างบนก็เป็นเด็กๆเล่นอยู่อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อืม นะครับ ก็ในส่วนของห้องที่สองอ่ะ ห้องที่สามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอน baby
ใช่ครับ
อันนี้เข้ามา ห้องนอน baby ก็ขนาดก็กำลังดีสำหรับเด็กน้อย
ครับประมาณ
เด็กโตก็นอนได้ใน
ได้ได้ครับประมาณสิบสองตารางเมตรครับพื้นที่ให้เราให้มากครับเพราะขนาดห้องจะใหญ่
อ่าฮะ
กว่าห้องทั่วๆไป
อืม ครับผมก็อย่างที่บอกครับ
ครับ
โครงการบ้านเดี่ยวทิพย์ภิรมย์ของเรานี่เน้นประโยชน์ใช้สอยแบบเต็มรูปแบบจริงๆนะฮะบรรยากาศรอบข้างหรืออะไรอย่างนี้ก็จะเป็น
ใช่ ใช่ครับ
รายล้อมด้วยธรรมชาติและความเป็นส่วนตัวร่มรื่นนะฮะอันนี้ในส่วนของห้องที่สามนะครับ
ธรรมชาติครับ ใช่ ห้องที่สาม
ห้องน้ำ
ห้องน้ำครับ
โอ้โหนี่ ของเรานะฮะบอกเลยฮะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นห้องน้ำที่ ในบ้านเขาเรียกว่าบ้านบ้านบ้านแฝดสองชั้น
บ้านแฝดครับสองชั้น
นะครับเนื้อที่บ้านนี้อยู่ใช้อยู่เนื้อที่อยู่สี่สิบสองตารางวา
สี่สิบสองตารางวา
สี่สิบสองตารางวาแต่ทุกสี่สิบสองตารางวาของเราเนี่ยคุ้มค่าแล้วก็ตอบโจทย์ใช้งานได้จริงนะครับในบ้านเดี่ยวทิพย์ภิรมย์ของเรานะฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบบ้านแฝดของเรานะฮะก็ ถือว่าคุ้มค่าในราคาบ้านเดี่ยวของเราหลังนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ
ประมาณสามล้านต้นๆครับ
ประมาณสามล้านต้นๆนะครับก็ถ้าใครอยากสอบถามราคาเพิ่มเติมนะครับก็เข้ามาได้ที่เพจของหมู่บ้านเรา
หมู่บ้านที่พิรมได้ครับ
หมู่บ้านทิพย์ภิรมย์พิมพ์ง่ายๆเลยหมู่บ้านทิพย์ภิรมย์นะครับก็จะมีแอดมินนะครับคอยให้บริการในเรื่องข้อมูลนะครับรายละเอียดในราคาตัวบ้านนะครับแล้วก็ใน เอ่อเขาเรียกว่าสถาบันการเงินต่างๆนะครับผม
ใช่ครับ
ในชั่วโมงนี้การทำบ้านที่มีสองช่องจอดรถเนี่ยมันยากมากเลยนะ
ใช่ครับ
ยากมากเลยนะเพราะว่าอะไรคนสมัยนี้คนสมัยใหม่นะครับส่วนใหญ่สามีภรรยาก็จะใช้รถคนละคัน
ใช่ครับ
อ่าการมีสองช่องจอดรถนั่นเป็นเรื่องที่ดีนะครับเราไม่ต้องเอารถเราไปจอด
ใช่
ข้างนอกนะครับซึ่งเสี่ยงต่อรถหาย
รถหาย
รถถูกเฉี่ยวชนด้วย
ใช่ครับ
นะครับนี่ก็คือเป็นความพิเศษของบ้านแฝดสไตล์โมเดิร์นของเราครับที่ใช้ประโยชน์ใช้สอยทุกตารางเมตรอย่างคุ้มค่าจริงๆอีกทั้งยังมีทั้งสามห้องนอนสามห้องน้ำ
ใช่
นะครับโอ้โหเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมแล้วสำหรับคนยุคใหม่ที่กำลังหาบ้านเพื่ออยู่อาศัยนะครับบ้านที่มีคุณภาพสูงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการซื้อบ้านนะครับการเลือกคุณภาพความเป็นอยู่นี่คือสิ่งสำคัญ
ครับ
ข้อที่สองนะครับคุณภาพในตัวบ้านนั่นก็คือสิ่งสำคัญอีกเช่นกันครับและข้อที่สามครับประโยชน์ใช้สอย
ใช่ครับ ใช่อยู่ใช้สอยครับ
นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับเพราะฉะนั้นการซื้อบ้านนะครับเลือกคุณภาพชีวิตเลือกคุณภาพความเป็นอยู่ที่ดีเลือกทิพย์ภิรมย์ครับยังไงคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ